สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาส่งงานชุดรางนะครับ ชุดนี้ มีอยู่ประมาณ สิบห้า หรือ สิบหก ชุดนะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ ชุดนี้ รางก็มีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับ ความยาวราง ความยาวปีกระยะชักนี่ เป็นงานสั่งทำนะครับ ต้องการยาวเท่าไหร่ ปีกยาวเท่าไหร่ ชักเท่าไหร่นี่สั่งได้นะครับ ชุดนี้ให้ดูงานตัวแรกนะครับ เป็นรางสเปคเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ล้อนะครับ ชุดรางปีกโรลเลอร์ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ เป็นรางเหลี่ยมตันนะครับ ขนาด สิบเก้าคูณสิบเก้า มิลนะครับ ตัวนี้เป็นรางปืนศูนย์รุ่นเก่านะครับ มีร่องเชือกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นรางกลมตันนะครับ ตัวนี้เป็นรางปืนศูนย์นะครับ ใส่ลูกจากปลายราง ตัวนี้เป็นรางสเปคขอบกระจกนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับว่าต้องการรางตัวไหนนะครับ ก็มีพร้อมยิงส่งด้วยหนึ่งลำนะครับ นี่ลูกค้าเอาปีกโรลเลอร์ แกะลายด้วยนะครับ ลูกค้าขอลายฉลามนะครับ นี่นะครับ ปีกนี้ยาวจะอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ นี่นะครับ ก็เตรียมจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ ราคาชุดรางปีกค้างคาว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าเป็นชุดรางปีกโรลเลอร์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ค่าส่งแบบโอน หนึ่งร้อย ค่าส่งแบบปลายทาง สองร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง id line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ นี่ก็เป็น id line นะครับ id line มีสองตัวนะครับ สนใจแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่ก็เป็นรางเปล่า ราคาเจ็ดร้อยนะครับ รางเซาะล่องไกลล่องปีกนะครับ ก็เจาะลดน้ำหนักให้ทุกรางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ไม้ประดู่นะครับ ลูกค้าสนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ให้ดูช่องทางการติดต่ออีกทีนะครับ ตามนี้นะครับ จะโทรมาหรือว่าทักเฟซทักไลน์มาก็ได้นะครับ ต้องการแบบไหนแจ้งรายละเอียดไว้เลยนะครับ ชุดรางนะครับ ราคาถูกนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ชุดรางปีกค้างคาวนะครับ นี่ก็จะแถมให้นะครับ ก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะครับ มียางมัด ท่อพร้อมสาย ลูกดอกแล้วก็ครอบไกนะครับ ลูกค้าเอาไปใส่พานท้ายยิงได้เลยนะครับ ชุดนี้ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ